สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ มิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
อ่าบอกกอล์ฟมิตซูซูเปอร์โปรนะครับ
วันนี้เราจะเอาใจสายเท่นะคะของ เจ็ด รถ เจ็ด ที่นั่งแบบนี้นะ เราจะพาแนะนำกับชุดแต่งใหม่ล่าสุดของ Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม กันค่ะ
อ่าวันนี้ก็จะมาในยี่ห้อของ Nexter กันนะครับมา
ใช่แล้วค่ะ ที่ฮิตที่นิยมเลยออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะ เพื่อสำหรับให้รถดูแข็งแกร่งดูสปอร์ตมากขึ้น
อ่า
ซึ่งสองของ Nexter เนี้ยค่ะจะออกมา สอง แบบก็คือจะเป็นแบบตัดแดงทรงสปอร์ตนะคะ แล้วก็แบบตัดบรอนซ์นะคะ ก็จะเป็นแบบ VVIP เลยค่ะ
อ้าว VVIP เลยนะครับนี่แล้วซึ่งชุดแต่งนะครับบอกเลยว่าจัดเต็มคันจริงๆจะมีทั้งหมดด้วยกันถึงหกชิ้นกันเลยนะครับนี่
อ่า
ฮะ
เริ่มด้วยด้านหน้านะที่เห็นโดดเด่นมาเลยก็คือตัวสกู๊ปฝากระโปรงหน้านะคะ แล้วก็จะมีโลโก้
อ่า
Xpander Cross ประดับมาให้สวยๆแบบนี้ดูหล่อดูเข้มจัดเต็มเลยค่ะ
ในส่วนของคันนี้นะครับแน่นอนสกู๊ปจะมาเป็นสีดำเงานะครับนี่มีร่องเป็นร่องแบบเหมือนร่องหลอกอะนะครับตัวนี้แล้วก็มีโลโก้
อืม
Nexter รวมถึงนี่ครับโลโก้คำว่า Xpander Cross เป็นสีโครเมียมให้มันตัดกับสีดำไปเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็ดูหล่อทะลุมิติเลยนะคะ
นี่
ส่วนทางด้านล่างนี้นะคะ ก็จะมี ตัวสเกิร์ตหน้านะคะ ขนาดใหญ่เลยนะ ดูแข็งแรงดูแบบแกร่งจริงๆนะคะ
อ่า
ก็จะมีตัวโลโก้ Nexter ให้ด้วยนะคะ
ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะครับมีการครอบขึ้นมาถึงแบบติดกับตัว C ข้างบนเลยนะครับแล้วก็มีการทำสีอย่างที่บอกเนาะก็จะมีทั้งหมดอยู่สามสีด้วยกันก็คือจะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับสีดำแล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับเป็นรูปตัว
ใช่แล้ว
C ตรงไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับนี่
ใช่ ค่ะ ก็จะเป็นบรอนซ์เงินเนาะเดี๋ยวเราพาไปชมด้านข้างต่อกันเลยค่ะ
อ่า
ตัดมาทางด้านข้างนะคะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยมีการแบบตกแต่งมาจากโรงงานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นด้านข้างเนี่ยเราก็จะเป็นบันไดข้างแทนนะ ทั้งประโยชน์ในการขึ้นลง แล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยค่ะ
อ่านะครับตัวนี้ก็บอกเลยว่ามาสวยๆเลยครับเป็นสีออกสีเงินเงินตัดกับสีดำนะครับมีลายโลโก้คำว่า Xpander ให้ด้วยเลยนะครับนี่
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นการเสริมด้านข้างด้วยนะครับเพราะว่าความสูงของรถเราเนี่ยสองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ
ใช่สำหรับคนแบบเด็กหรือว่าผู้สูงอายุค่ะ
ก็
ขึ้นลงก็สามารถเหยียบตัวนี้ได้นะคะ
อ่า
ก็จะขึ้นลงสะดวกมากขึ้นนะคะ
อันนี้ด้านข้างเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ
ไปกันเลยค่ะ ทางด้านท้ายนะเพิ่มความสมบูรณ์แบบด้วยนี่เลยค่ะสปอยเลอร์หลัง จริงๆตัวรถมาจากโรงงานมีสปอยเลอร์อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีการครอบเข้าไปเพิ่มเติมทำให้ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูแบบครบมิติมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยนี่เลยค่ะ สีดำเงาสวยงามนะคะ
อ่า ใช่เป็นสีดำตรงกลางให้มีมิติของตัวการตกแต่งเพิ่มขึ้นนะครับมีคำว่าโลโก้ Nexter นี่โลโก้ของเขาเลย
อืม
แล้วก็มีเว้านะครับตรงนี้ให้เห็นไฟเบรกชัดเจนด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับนี่ชิ้นข้างล่างนะครับคือชิ้นที่หกของเรานะครับก็จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหลังนี่เห็นไหมมีคำว่า Nexter Auto Sport โอ้โหโลโก้โดดเด่นเลยนะครับ มีบ้างเป็นครีบๆอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็
อ่า
ด้านข้างนี่มีท่อหลอกให้ด้วยอีกสี่ท่อกันไปนะครับ
ใช่ อ่าเป็นท่อกลมสวยงามนะคะ
นี่ยังไม่จบนะการตกแต่งของรุ่น VVIP นะครับเพื่อให้มันเข้ากับด้านหน้าตัวที่เป็นการตกแต่งเหนือท่อหลอกก็จะมีการทำสีเป็นสีเงินด้วยนะครับนี
ใช่แล้วค่ะก็เป็นการตัดบอลอย่างที่บอกว่าเป็น
่
VVIP เลยเซตนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราพามาชมแบบเซตตัดสีแดงทรง SPORT กันค่ะ
สำหรับทรง SPORT คันนี้นะครับแน่นอนนี่จากสกู๊ปฝากระโปรงหน้าเมื่อกี้เป็นดำล้วนนะอันนี้จะตัดมาเป็น two-tone เลยนะครับอ่าก็จะมีการตัดเส้นสีขาวสีดำนะตรงกลางนิดนึงแล้วก็แน่นอนนะครับโลโก้ Xpander Cross ตัวนี้ก็ต้องเป็นสีดำเพื่อให้มันตัดเข้ากับสีขาวแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้นะว่าเราอยากได้เป็นแบบไหนนะคะ อย่างที่บอกว่าอันนี้เน้นเป็นทรง SPORT เพราะว่ามีการตัดสีแดงนะ สีแดงมันจะเพิ่มความแบบว่าดูมีอิทธิพลในความแบบลุยมากขึ้นนะคะ
อ่า
ชุดแต่งด้านล่างนี้ก็เลยมีการคลิปแดงเพิ่มเติมนะคะ มีโลโก้ emblem สวยงามเหมือนเดิมด้วยนะคะ
ใครชอบแบบ SPORT ก็นี่เลยครับสีแดงแล้วก็สำหรับด้านข้างอันนี้ต้องบอกว่าเหมือนกัน
ใช
เหมือนกั่นกับตัว
ค่ะ
VVIP เลยแต่ตรงสีแดงด้านหลังก็จะมีการเพิ่มเติมนิดนึงด้วยเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ
ค่ะแจ้งเนาะสำหรับด้านข้างเนี่ยเหมือนกันเลยเป็นบันไดข้างส่วนด้านท้ายนะคะก็จะตัวสปอยเลอร์เนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวสเกิร์ตหลังจะมีการตัดแดงนะคะโหให้ดูแบบแซ่บขึ้นมานิดนึงนะคะ
อ่า เพื่อให้ balance กับด้านหน้าด้วยนะครับนี่ด้านหน้าแดงหลังก็ต้องแดงนะครับนี่เป็นไง
ค่ะ
อันนี้คือชุดแต่งของ Nexter นะครับนี่ใครสนใจก็ติดต่อกันได้เลยนะครับจัดให้เต็มพิกัดนะ
ใช่ จุใจสำหรับชุดแต่งนะคะสายลุยสาย SPORT แบบนี้แล้วถ้าใครสนใจก็ติดต่อง่ายๆเลยกับที่โจค่ะ มิสเตอร์ เอ็ม พี นะคะ
แล้วก็ Golf Mitsu Super Pro นะครับนี่
เดี๋ยวถ้าเรามีชุดแต่งสวยๆจะมาแนะนำให้ใหม่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ